สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวบ้านน็อคดาวน์ให้ FC ดูกันหน่อยนะครับนะ หลังนี้นะครับลูกค้าสั่งผลิตเป็นห้องโล่งๆนะ เป็นบ้านขนาด 3x6 นะครับ เป็นบ้านตู้คอนเทนเนอร์ประกอบนะครับ นี่ นะลูกค้าทำตอม่อไว้อย่างเป๊ะนะฮะเป๊ะมากนะ ผมงงเลยนะ นี่ ดูดิ ประตูนะฮะกับบันไดนะ เป๊ะเลยนะครับ ตรง ตรงเลยนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยว วันนี้มา รีวิวให้ดูนะฮะหลังนี้อยู่ที่ แยกจปรนะครับ นครนายกเนาะ อ่ะท่านใดสนใจนะฮะอยู่ใกล้นะฮะแยกจปรหรืออยู่แถวนครนายกนะ ก็ เข้ามาดู ผลงานจริงได้นะ เดี๋ยว ถ้าจะเข้ายังไงแจ้งผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลูกค้าให้นะฮะไม่ต้องไปดูไกลนะ มาดูใกล้ๆนี่เลยนะครับ ลูกค้าสั่งบ้านน็อคดาวน์มา 2 หลัง 2 ที่นะครับนะ แต่มาจากชลบุรีทั้ง2นะครับ หลังแรกนะครับเอามาอยู่นะครับเป็นบ้าน มีห้องน้ำมีระเบียงหน้ามีห้องครัวนะครับ ครบเลยนะ หลังนั้นลูกค้าสั่งมาจากชลบุรีนะ สวยนะครับ สวยงามมากนะ แต่ไม่รู้ ที่มานะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะ แต่ของผมนี่มาจากหจก.สุทินคอนเทนเนอร์นะลูกค้าก็บอกยังไง เดี๋ยวสอบถามลูกค้า นะครับ เป็นไดแน่ครับบ้าน
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจเนาะ
สวยงามสวยงาม ขนาด พอดี
พอดีนี่ลูกค้านะครับ ลูกค้านะไม่ได้เตรียมนะนี่
แล้วก็โครงสร้างแข็งแรงประตูที่เห็นเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยตอนแรกเข้าใจว่าเป็นอลูมิเนียม
ครับ ครับผม
พอมาจับยิงแข็งแรง ชอบชอบชื่นชม
<laughs> เห็นไหมฮะนี่ ยังไม่มีที่ตินะ ถ้ามีที่ตินี่ผมก็จะเอาไปปรับปรุงนะ
ใช่เหรอ เอาแสงขาว แสงสว่าง
นี่นะครับ ลูกค้านะ ไม่ได้เตรียมเลยนะ <laughs> แกมาทำเป็นบ้านสวนนะครับนะเนี่ยต้นไม้ก็จะมาลงนะ ต้นไม้มาลงนะฮะ อ่ะยังไงก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะเนี่ยแกเดินมา <laughs> แกเดินมาเองนะแกเห็นผมไลฟ์แล้วแกก็เดินมานะครับ ผมก็เลยต้องถาม นะ นี่ของเราไม่ต้องไป เตรียมสวัสดีนะครับ ถามได้เลยนะครับ นี่ของเราชัดเจนอยู่แล้วนะเนี่ยลูกค้าสั่งมา2หลังนะ สั่งของผมมาเป็นหลังที่2นะครับ แล้วก็จะมีอีกนะครับจะมีอีก ลูกค้าอาจจะทำเป็น ด้านหน้านี่ประมาณไร่หนึ่งลูกค้าอาจจะทำเป็น โฮมสเตย์หรือรีสอร์ทนะครับ ลูกค้ามีโครงการอยู่นะ ลูกค้าซื้อที่ไว้2ไร่นะครับ อยู่ห่างจากแยกจปรเพียง1 กิโลเมตรนะครับนะเข้ามานะ มาเนี่ยเพื่อนกำลังจัดกำลังแต่งนะครับเนาะเอาจังใดก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆนะครับ ที่ อุดหนุนและก็ ให้คำติชมดีๆนะครับเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละแกชมตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ นะ เป็นครั้งแรกด้วยนะที่ผม ให้ลูกค้า present นะครับ ไปดูด้านหน้ากันหน่อยไปดูด้านข้างกันหน่อยนะครับนะ นี่ด้านข้าง ระบบไฟนี่ผมจัดให้ทั้งหมด6หลอดนะข้างในนะปลั๊กก็มี4จุดนะครับนะ ปลั๊กมี3จุดนะฮะแล้วก็สวิตช์คู่นะฮะ ข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับเนาะข้างนอกเดี๋ยวให้ช่างเขาไปซื้อหลอดไฟอยู่นะครับ หลอดไฟ ไม่มีนะฮะ ไปเบิ้งครับไปเบิ้งครับนี่นะฮะ ด้านในนะเดี๋ยวคนอาจจะไม่เห็นนะฮะด้านในเดี๋ยวให้ดู รวมๆนะครับ นี่ เห็นบ่ล่ะโอ้ย หรือเลยสิว่ามันหลักถ่ายนะครับ อ่ะ ย่อหน่อยย่อหน่อย นะครับ นี่ เห็นไหมลูกค้า นี่นะครับ นะขอบคุณพี่ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเนาะเห็นไหมเป็น ลูกค้าสั่งมาทำเป็นออฟฟิศนะออฟฟิศสำนักงานนะครับนะเพื่อที่จะทำงานเนาะ มีบ้านแล้วอ่ะ นี่ละประมาณนี้นะครับกระเบื้องยางลายไม้นะครับแล้วก็กรุผนังภายในด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา6มิลนะครับสีก็จะออกสีขาวๆ ควันบุหรี่จักหน่อย นะครับ
ขับรถออกไปของจะร่วงเปล่า ของอยู่หลังรถอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง